ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องเลอากับเพจยุ้ยบ้านเยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเลอาจะพาทุกคนมา รีวิว บ้านชั้นเดียวหลังมุม หมู่บ้านนันทวันสิบเรียบวารีสามสิบเจ็ดค่ะ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งจอดรถไปเลยค่ะ พื้นที่ สี่สิบสอง ตารางวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถมีหลังคากันแดดแล้วก็มีกำแพงเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะทำสวนปลูกสวนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะวิ่งเล่นได้ด้วยนะคะ และต่อไปก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ตามน้องแอมมากันเลยค่ะ ว้าว บ้านนี้กว้างมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีที่ชั้นวางของมีโซฟา แล้วก็มี built-in วางทีวีได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้สี่ตัวนะคะ ก็จะมีโต๊ะ หนึ่งอัน แล้วก็มี กระจกสองบาน ต่อไปก็จะเป็น ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ว้าว เขาก็จะเอาเตียงมาวางไว้ให้เลยนะคะ ก็จะมีชั้นวางของ แล้วก็มีที่วางของมีตู้เสื้อผ้า มีมีประตูนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้หมดเลยนะคะ ก็จะมี ที่แขวน มีอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ มีกระจก มีโถส้วม มีสายฉีดชำระนะคะ มีฝักบัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางของสองชั้น ต่อไป ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ หูกว้างมาก แล้วก็จะมีกระจกสองบาน สามารถมองผ่านในห้องครัวได้เลยนะคะ ต่อไป เป็น ห้องนอนที่สามก็จะมีประตูบานเลื่อนอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ล็อกอย่างนี้ แล้วก็จะมีกระจกหนึ่งบานนะคะ ก็จะมีสวิตช์ไฟ มีประตูบานเลื่อน มีที่จับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีฮูดดูดควัน มีเตาแก๊ส มีที่เก็บของ แล้วก็ มีอ่างล้างจาน แล้วก็มีที่ใส่เศษอาหารด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปห้องห้องน้ำที่สองนะคะ ตามน้องเลอามากันเลยค่ะ นี่ก็จะมีอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ มีกระจก มีชั้นวางของ แล้วก็มีชั้นวางของอีกหนึ่งอัน แล้วก็มี โถชักโครก แล้วก็มีสายชำระ แล้วก็มีที่แขวนด้วยนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเลอาด้วยนะคะ อุ๊ย ฝากลืม ถ้าใครชอบโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า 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 ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย